พอเรื่องแดงก็สึกมึงสึกไม่ได้ สึกนะสึกแต่ต้องเอามันเข้าคุก ถ้าคนที่ เจตนารมณ์ผมว่า เด็กผู้หญิงคนนี้ เจตนาไม่ดี เด็กผู้หญิงคนนี้ไม่ใช่โง่นะครับเด็กผู้หญิงคนนี้ไม่ใช่โง่ คือคนที่ไปบวชเป็นพระเนี่ย แล้วไปอยู่วัดที่ ทำเครื่องรางของขลัง ออกจำหน่ายเนี่ย และเป็นถึงพระมหา ถึงรองเจ้าอาวาส มันเอาเงินที่ไหนมาให้สาวๆให้ผู้หญิงเป็น2 ล้านบาท ผมว่ามันยักยอกเงินวัด เงินกฐินผ้าป่า เงินกฐินผ้าป่า ญาติโยมเขาทำบุญมาอนุโมทนาบุญอนุโมทนาสาธุ นะครับ ต้อง ให้เจ้าอาวาสวัดเนี้ยไปแจ้งความดำเนินคดีไอ้ อดีตพระองค์นี้ ถ้ามันบอกว่าเงินมันได้มาจาก ญาติโยมถวายให้ส่วนตัว ก็ต้องพิสูจน์ทราบให้ได้ว่าเงินมึงเนี่ย ได้มาส่วนตัวจริงหรือเปล่าแต่ผมมองว่ามันเอาเงินกฐินผ้าป่ามา ให้ผู้หญิงนะครับ เอาเงินกฐินผ้าป่ามาให้ผู้หญิง ไม่งั้นก็เป็นเงินเอามาจากการจำหน่ายพระ นะครับ คือระดับเจ้าวาดเนี่ยท่านจะยุ่ง ก็จะมีพระเลขาพระมหารองเจ้าอาวาสหรือทีมงานนะครับ ยักยอก เหมือนกับที่ผมเจอหลายๆวัดนะครับ เราต้องจัดการ ต้องเอาเข้าคุกครับ ไอ้ที่บวชไปเนี่ยไอ้ห่า มาบวชอาศัยผ้าเหลืองหากิน อาศัยผ้าเหลืองหากิน แทนที่จะไปสร้างบ้านให้พ่อให้แม่พ่อแม่ก็ยังจนอยู่ เสือกเอามาเปย์ ผู้หญิง นะครับ ผมว่าต้องหาทางเอาเข้าคุกทั้งผู้หญิงด้วยอ่ะ นะครับ ไปยักยอกเข้ามาแล้วเอาเงินมาฟอก นะครับ อีผู้หญิงก็กระแดะกระแดะ มาโพสต์โชว์อวดร่ำอวดรวย นะครับ ลงนรกอเวจีอ่ะพวกมึงอ่ะ ไม่เข้าท่าเลย นะครับไม่เข้าท่าเลย มันต้อง แก้กฎหมายนะ ผมว่าพระที่ไปทำชั่วอย่างเงี้ย ทำชั่ว แล้วโดนจับได้ แล้วก็สึก ถ้าเป็นสมัยก่อนเนี่ย ต้องเอามายืนให้ชาวบ้านประชาทัณฑ์กันนะเนี่ย นะครับ ต้องให้ชาวบ้านประชาทัณฑ์กันนะ มันมาหลอกเราอะท่านไม่โมโหเหรอผมนี่ไม่ได้นะถ้าพระมาหลอกผมแล้วเอาเงินไปเปย์สาวเนี่ยนะ ต้อง ขอยืมกระโถนอาจารย์เบียร์เนี่ยฟาดด้วยกระโถนน่ะอาจารย์เบียร์ อาเรวัตขอยืมกระโถนเองหน่อยเถอะ ฟาดด้วยกระโถนอาจารย์เบียร์น่ะ อีผู้หญิงก็ต้องเอามาประชาทัณฑ์ครับ ไปหลอกพระ มึงไม่มีความยั้งคิดเลย ไอ้พระนี่มันยังหนุ่มอยู่ไง มันยังไม่ได้รู้ ไปถึงขั้นไหน ไปหลอกนะครับ ผมบอกว่าเวลาเข้าวัดเนี่ย ไม่ใส่เสื้อโชว์นมไปเลยนะ ไอ้พระนี่มันยังหนุ่มอยู่นี่อายุยังไม่เท่าไหร่นี่ พอเห็นก็ ไม่ไหวเว้ย ผู้หญิงมันต้องเอาชื่อจริงนามสกุลจริงมาประจานเลยนะครับ เดี๋ยวมันก็ไปอีกวัดไหนดังๆเนี่ยมันก็ไปอีกอีห่านี่ก็ไปอีกแหละเนี่ย ไปหลอกพระอีกอะพระที่จะโดนหลอกคือพระเลขาหรือพระที่เทศแบบ อะไรอะเทศเก่งๆได้เงินเยอะๆหน่อยอะนะฮะ ไม่ได้คุณมาหลอกชาวบ้านไม่ได้มาหลอกให้กูกราบ ไหว้ มันแม่อีเวนเอ้ยมึงมันน่าจริงๆลูกเต้าเหล่าไข่ มันไม่เข้าท่า นะครับ ต่อไปพระบวชนี่ต้องให้ตัดแบบขันทีก่อนละมั้ง นะครับ ต้องให้ตัดแบบขันที นะครับถึงจะบวชได้ เวรกรรม มันโมโหครับมันโมโห ไอ้เรื่องพระเนี่ยนะ และเห็นไอ้เรื่องสินแสนี่ก็หงุดหงิดนะครับ ผมว่าเป็นแผนครับ เขาจะอาชีพอะไรมาก่อนก็ไม่รู้แต่ตกนรกหมกไหม้แน่คุณ นะครับ ตกนรกหมกไหม้แน่ มันไม่ได้อะผมว่าท่านเจ้าวาดต้องตรวจสอบ มันตรวจนี่ยังไงวะเนี่ย นี่ใช่ไหม มันต้องตรวจสอบครับว่าถ้าอมเงินวัดไปต้องไปแจ้งความนะครับวัดเป็นนิติบุคคลนะครับเจ้าวาดเหมือนผู้จัดการนั่นแหละฮะ นะครับ มาระดับรองเจ้าอาวาส ผมว่า ยักยอกเงินวัด ถ้าให้ 20,000 30,000 อะไรอย่างนี้อาจจะเป็นเงินที่ญาติโยมเขาถวายมาอะไรมามันก็เก็บหอมรอมริบมาไปติดสาว ต้องตีได้สักกระเบือนะไอ้พระหาเนี่ย มึงมาหลอกชาวบ้านเขา ตัวเองถ้าไปร่วมประเวณีกับผู้หญิงมันก็ปาราชิกอยู่แล้วตัวเองรู้ตัวอยู่แล้วว่าปาราชิกแต่ก็ยังไปหลอกให้ชาวบ้านเขากราบไหว้ ต้องตีด้วยกระโถนอาจารย์เบียร์ นะครับ มันไปบวชอีกไม่ได้แล้วนะครับ แต่ว่า มันยังไม่ถึงกับ มีพยานหลักฐานว่ามันไปร่วมประเวณีไง เดี๋ยวแอบบวชอีกแอบบวชอีกเนี่ยต้องตีด้วยกระโถนอาจารย์เบียร์ นะฮะเดี๋ยวแอบบวชอีกอะรู้ช่องทำมาหาแดก เป็นพระนี่เงินดีไง เป็นพระนี่เงินดีอะ ต้องตามนะตำรวจผมว่าตำรวจต้องเช็คนะตำรวจในพื้นที่ต้องเช็คนะครับ เช็คชื่อเช็คนามสกุล13หลักและดูสถานะนะครับว่ามันไปบวชที่ไหนนะครับ มันไม่ไหวจริงๆฮะ มันไม่ได้ไอ้ห่า หลอกเอาเงินชาวบ้านไปให้เขาตั้งเป็น หลายล้าน แล้วมาบอกสึก สึกแล้วจบมันแหมมันหงุดหงิดแทนนะครับ ที่จริงวันนี้อารมณ์ดีๆนะ มา ใช่ต้องกระโถนครับมาเนี่ยสงสัยจะต้องไป ขออาจารย์เบียร์เอากระโถนมาตั้งสักอันแล้วมั้งเนี่ยมาเนี่ย ผมเพิ่งไปทำโทรศัพท์มาครับเพื่อให้มัน สองเครื่องเนี่ย เป็นข้อมูลเดียวกันเลย เพื่อจะไลฟ์ ทั้งช่องดำก็ได้ช่องแดงก็ได้จะเอาเครื่องไหนไลฟ์ช่องดำก็ได้ช่องแดงก็ได้ ไอ้ช่องนี้ไอ้เครื่องนี้เนี่ย มันถ่านหมดเร็ว นะครับถ่านหมดเร็วนะครับนี่เปลี่ยนใหม่แล้วนะมันก็ยัง นี่เหลืออยู่59แล้วเนี่ยแต่อันนี้ดูไม่ออกมันไม่ขึ้น ไอ้ช่องนี้มันไม่ขึ้นเนี่ยว่าเหลือเท่าไหร่เนี่ยถ่านเหลือเท่าไหร่ไม่รู้ ไอ้เนี้ยถ่าน ดีแล้วไอ้เราก็ใช้ไม่เป็นที่จริงเครื่องนี้มันนั่นฮะเครื่องนี้มัน S อะไร S24 Pro มีปากกาวาดอะไรต่ออะไรเนี่ยนะแต่ทำไม่เป็นเลยครับทำไม่เป็นเลยนะฮะทำไม่เป็นเลยนะครับ อีกเครื่องหนึ่งมันก็ อีกเครื่องหนึ่งเนี่ยมันก็
ใช่
ไม่ค่อยดี นะครับอ๋อแบตขอโทษแบตขอโทษ คุณจะเอาอะไรกับ คนรุ่นผมแล้ว <laughs> เรียกถ่านนะครับถ่านโทรศัพท์นะฮะมาถ่านโทรศัพท์แบตเตอรี่เอาแบตเตอรี่เรียกให้ทันสมัยก่อน ถ่านมัน ไม่ดีนะครับมา <laughs>